ไม่ไม่ซ้อมประโลมเนี่ย
ซ้อมอยู่เนี่ย
ผมหน้าดินมันกินจริงเว้ยโอ้ my god
ขวา
ไปกันไรขวาขวาเว้ยทุกคนสายลอยตัวนั้นสายลอย หน่อยซิ อือหือ ได้ตัวเนี้ย
ปลาสิบสอง
ไป
ไปใหญ่ไปใหญ่
ไปใหญ่ไปใหญ่อุ้มไปเลย ฮะ
เฮ้ยไปเอามาจนได้เว้ย
โอ้ยยักษ์ ทำยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยได้ไงเนี่ยโอ้โห
ซ้อมประรวมซ้อมประรวม
โอ้ยสบายเลยโอ้ยชนะเลยตัวเนี้ย
ตัวนี้ต้องสิบสองโลนะครับไม่เกินสิบสองโลตักแค่สิบสองนะพอดี นี่เห็นไหม สิบสองโลทุกคนตัวนี้เดี๋ยววันนี้
ไทก้อนบอกมีความหวังหรือไม่ดู
ไม่เกินสิบสอง
โอ้ย
สิบเอ็ดเก้าเก้า
ตามมาให้
สิบเอ็ดเก้าเก้าสิบเอ็ดเก้าเก้าไว้เลย
เป็นผู้นำ
Racing Comp เปิดใหม่นะตัวนี้ ด้ายแดงสิบห้า สามสิบ สิบเอ็ดเก้าเก้า
ทำไมไม่รับที่หนึ่งไปเลยเลยอย่างเงี้ย
พวกปลารวม
อะไรแล้วถ้างั้นอ่ะ
สิบสองโลนะครับ สิบเอ็ดเก้าเก้า แต่เช้าเลยนะครับได้มาแล้วนี่อีกสองถ้วยนะครับปา Racing Comp ด้ายแดงนะครับมาใหม่นะครับแล้วก็เบ็ดไทก้อนนะครับสำเร็จที่แมตช์ร้านบ่ออุตรดิตถ์พิชัย